สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ดาราโซนค่ะ เชิญชวนร่วมลงนามถวายพระพรในหลวง สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ เผยแพร่ข้อความประชาสัมพันธ์ ระบุว่า สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชน ร่วมลงนามถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาราโซนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ